ตบ ที่จริงนะ
อ๋อ
คันสิปลูกเขาบ่ต้องรดน้ำ
อ๋อ
มันค่อยดินมันค่อยบ่แตก
อ๋อ
นี่ สวมปั๊บนี่ เนี่ย
อ๋อ
หากเต็มแล้วพี่น้องเนี่ย
หักอ้อยนะคุณนะ
แม่นนี่แหละ เขาก็ว่างนี่แหละ เนี่ย ปั๊บ
อ๋อ
บ่รู้ว่าสิพ่อ นี่ นี่
อ๋อ
นะ
คักอยู่เดะล่ะอืม
คักบ่ เดี๋ยวมันก็ สิแตกของเขาเอง เดี๋ยวเขาสิแตกของเขาเองแม่นอ่ะนะ
เอาบ่
เอา
จั่งใดล่ะมันสิวะ
ทุบ
สิวะ
แม่น เอาละ ฟัง งอมตบดัก ดึงออกวันนี้
อ๋อ
ฟัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่าน มื้อนี้น้องผางกับไอ้มาดก็มีภารกิจก็คือ มาสาบอ้อย เพราะว่าอ้อยที่ปลูกไว้แล้วมันอยากห่างก็เลยว่ามาสาบ อันนี้ก็จะเป็นอ้อยที่ น้องผางกับไอ้มาดจะเอาไปสาบ มันกำลัง ปงกำลังออกหน่อ มื้อนี้ก็ออกมาสองผัวเมียคือเก่า ไปได้บ่ไอ้ ไปได้บ่ ฮึบ เอา มันสูงหน่อยเนาะ มันสูงพุ่นเนาะ ฮึบ มื้อนี้บรรยากาศก็เป็นแดดๆ ลมๆ อยู่อุดรหนาวแล้ว อยู่บ้านน้องบัว อยู่บ้านน้องผาง อยู่บ้านนาฮีก็หนาว หนาวอยู่ หนาวกว่าอยู่อุดร ว่าอยู่บ้านมันจะมีภูมีผา มีห้วยมีฮ่อง เลยหนาวหนาว หนาวกว่าอยู่อุดรอีกแม่ว่า ตอนเช้ามาก็จะดังไฟผิงแล้ว ตึ๊บ
ถึงแล้ว ต้องทางเดี๋ยว มาสาม
สามแถวนี้แม่นบ่อ้าย
ว่าส่วนพุ่นละนี่
อ๋อ
เพื่อมันห่าง
อ๋อ แถวนี้ มันสิพอบ่ล่ะอ้าย
อ๋อ
ติ
นี่ พอมันห่างเนี่ย
อ้า คือยังหลายแท้ล่ะ น่ะ รถไถไปก็ยังได้ไหม
เออ
เพิ่นบ่ปลูกฮอดบ่หรือจั่งใดอะ
แม่นแม่น เฮาก็บ่อยากปลูกใกล้แดนเพิ่น
อ๋อ
ทีนี้ไม่ทราบตรงนี้แหละ
อ๋อ
สามหัวสวนที่แต่อ้อย
อ๋อ แถว
อ้อยมันก็เกิดดีอยู่ นี่มันเป็นแดน
อ๋อ
โอ้ย มันห่างได้พัง
ห่างเลยแหละ
เอามาสามหัวสวนที่ดอก กะสิค้น ค่อยค้นมา
อ๋อ
อ้อยงามบ่
งาม
เกิดดีเนาะ
เกิดดีอยู่ แถวนั้นก็อยากห่างเนาะ แถวนั้นคนเนาะ
มันทันได้เกิด
ยังบ่ทันได้เกิดแม่นบ่
มันทันได้เกิดจังซี่ดอก
อ๋อ ดินมันซุ่มเด้ มันก็เลยงาม
เออ ดินมันซุ่มอยู่ หญ้าก็เกิดเพราะหญ้า หญ้าก็งาม อ้อยก็งาม
หญ้าก็งาม อ้อยก็งาม ดินมันยังซุ่มอยู่เนาะ ตอนหญ้าปลูกอะ ดินมันซุ่มอยู่ไหม มันก็งามอยู่ละ อ้อยเขียวเขียว
เข้าไปอยู่คนในคุณละ เที่ยวช้ำไว้นะครับ ตอนแรกก็คือลูกกระถางแล้ว ถ้ามีกระถางเขาก็ช้ำไว้
มาที่นี่ปลูกในกระถางนั่นลุเลยปะ
บ่ละ
ถอกเอามันบ่
ถอกเอาได้
อ๋อ คิดว่าสิถิ่มกระถางเลย
เอาหม่องนี้มันก็ เอาแบบ
เห็นไปสิวะ
เดี๋ยวสิเบิ่ง มันก็ว่ามันสิแตก มันแตกดิน
แต่อ้อยมันยังงามไหมไอ้ สะอ่อน
กระถางนี้เป็นกระถางที่ผมใส่ปลูกต้นไม้นะครับ ที่จริงก็เอากระถาง เอาถุงยางถุงดำ
แม่น ถุงดำ ถุงดำที่เขาจะปลูกดอกไม้ฮะ
อันนี้เป็นกระถางที่ผมใส่ปลูกต้นไม้นะครับ มันมี เขาอยู่ห้องก็บ่ต้องซื้อนี่
มีหลายอยู่เฮือนน่ะ
หลาย
ตอนนั้นไอ้มาดเราปลูกต้นไม้ มันก็เลยหลาย ก็เลยบ่ได้ซื้อ ก็เลยเอาถังนี้มา เอาอ้อยซ้ำใส่ว่าซั่น
คน คน
ถอกลงมาบัดนี้
นี่มันก็ตบ ตบ ที่จริงนะ คันสิปลูก เฮาบ่ต้องหดน้ำ
อ๋อ
มันค่อยดิน มันค่อยบ่แตก
อ๋อ
นี่ หลอมปั๊บนี่ เนี่ย
อ๋อ
ฮากเต็มแล้วพี่น้องนี่
ฮากอ้อยไหม
แม่น นี่ นี่แหละ เฮาก็วางนี่แหละ นี่ ปั๊บ
อ๋อ
นี่ บ่รู้ว่าสิพอบ่พอ นี่ นี่ดิ
อ๋อ
นะ
คักอยู่เดะล่ะแม่น
คักบ่ เดี๋ยวมันก็ สิแตกของเขาเอง เดี๋ยวเขาสิแตกของเขาเอง ได้ วน
บ่ถมวะ
กระทุ่มแล้วเนาะ
<laughs> คิดว่าบ่ถม
นี่ ติดครับนั่นสิดินกระซุ่ม นี่ นอแล้วนี่ ประมาณนี้แหละ เพราะว่ารถ เขาปลูกบ่ฮอดเท่ากับว่าสามกับเลี้ยงปกติครับ
บ่ไอ้ว่ามันใกล้แดนเพิ่นก็มันก็บ่ใกล้ปานใดนั่นล่ะเฮาก็ฝังหลักไว้อยู่เนาะเห็นบ่
แม่นเกิด
หลักที่เฮาฝังไว้เห็นบ่
บ่แม่น อ้ายบอกเพิ่นคือว่าจะปลูกบ่ต้องไกลแดนเพิ่น
โอ
เพิ่นสิมาสามดอก
้ เข้าใจเข้าใจ
เฮ้ยผมมีหยังก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ประมาณนี้แหละ เนาะ แล้วผมกับน้องพางก็สิยายช่วยกัน เนาะ
ไปช่วยกันไม่เป็นไร
ยายช่วยกัน ไว้ ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวมีโอกาสก็สิได้ ขุดปูนะครับ ไม่ใช่น้องหางลองเฮ็ด ลองมังเนื้อ
เนี่ย
เอา
บอกอันนี้มันก็เป็นจังซี่
อันนี้ก็
เอาอันนี้ลงแม่นนี่วะ มันจั่งใด
อันนี้เอาออกต่อ
เอาอันนี้คล้องวะ
เอาออกต่อ
คล้องจั่งใด
เอาออกจังซี่
แล้วก็เอามาคล้องทางนี้วะ
แม่น บ่แม่นบ่แม่น
อืม
ฟังจังซี่ล่ะ เอาออก ฟังไว้มันปิวบ่ จังซี่ล่ะนี่ นี่
อืม
ลองมึงดู เดี๋ยวผมก็สิยายเดี๋ยวให้น้อง ผางเฮ็ดลองมึงนี่เป็นโซ่อาปลูกนะครับโซ่อาปลูก ไม่เอาเสียมก็ได้ ให้บักจกหน่อยจกหน่อยครับออกมา ผม สามมันละมือเข้าดู
ตัวใดนี่วะ
งั้นอันนี้ปลูกอีกต้นเดียวพอ
เข้าใจ
งั้นเอา ไหนมันห่างก็สอง กาเอาลองมึงดู คน
พี่น้องกดไว้
เอา ลองครับเอา สาวลาวปลูก มาสามอ้อย นะ เขามาต้อง คน เลิกๆเลย
พอปะ พอปะ
งานเอา
พอปะ
เอา
จังไดแล้วมันนี่สิวะ
ทุบ
สิวะ
งาน เอาละ ฟัง งอม ตบดัก ดึงออกวันนี้
อ๋อ
ฟัง โอ้ บ่ได้เอาปุ๋ยมาใส่เนาะ ก็บ่เป็นหยังดอก อ่ะ สาธิตท่องจันทร์มึงก่อน <laughs> ประมาณนี้ละพัง เห็นบ่ แล้วมันก็แตกงอกเอง นี่แหละครับพี่น้อง คือการเรียนรู้นะครับ
บ่เคยปลูกเนาะ อยู่บ้านมีแต่ปลูกอ้อยกินเด้
แม่น
อีแม่เราก็จะปลูกขาย มัด 2,000 มัดแบบพันเป็นพื้นอะนะ มันจะมีเจ็ดแปดอันนี่แหละ
เป็นอ้อยขอนแก่นนะครับ ขอนแก่น 3
อ้อยขอนแก่นวะ
แม่น ปลูกสองอันนี้ เนี่ย
พอปะ พอปะ
พอ ไปครับพี่น้อง ผมก็สิกลนให้น้องผางปลูกนะครับ ใส่ปุ๋ยพร้อม ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยใส่แม่นปะ
นะ ใส่ห้อง ห้องใส่หลาย
ห้องเพิ่นแม่นปะ แม่น มันที่มา
แม่น โอ้ พอเนาะ เดี๋ยว อันไหนห่างแล้วก็ใส่สองต้น นี่นะ เป็นงานเลยพี่น้องครับผม เอาละ มันค่อยบ่นั่น มาคิดต้องประมาณนี้แหละครับพี่น้อง คือบ่ใส่บักจกเลยเด้อ
บ่อยากใส่
ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เสียหญ้าแล้วก็ สิเอารถมาขูด ร่องมัน นี่ เป็นงานแล้วครับพี่น้องบัดนี้โอเค เดี๋ยว
อันนี้เขาจะเอิ้นปุ๋ยหยัง
เออ ปุ๋ยฮองพื้น เดี๋ยวฟัง เอาเฮ็ดจังซี่สิติดเลยนะครับอ้อย
ถ้าเฮา เอาแบบอันสดๆมาเฮ็ดนั่นนะเฮาก็บ่ฮู้มันสิเกิดบ่เนาะ
แม่นแม่นอันนี้ชัวร์ครับชัวร์เฮ็ดแบบนี้ชัวร์ ชัวร์เลย หญ้าก็เริ่มเกิดเนาะ เอาเลยลองเบิ่งเฮ็ดเองลองเบิ่งดู ให้เฮ็ดให้สาธิตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เป็นบางส่วนแล้วผมก็ เฮ็ดจังซี่ล่ะทั้งเบิด นี่ สีน้ำแม่ <laughs> ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย ก็สิค่อยเฮ็ดไปนี่แหละครับก็บ่หลายดอกนี่แหละ ตอนมันห่างแห้งเนี่ย เดี๋ยว ห่างแห้ง มันห่างเขาก็ไปสามนะครับ เลยบ่เกิดมันขาวก็ไปสาม เอาช้ำไว้ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยว ผมขอตัว ไปเฮ็ดซอยน้องผางกันครับมันสิบ่แล้ว เอาประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เฮาก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับพี่น้อง มาสามอ้อยหัวงานนี่แหละ เพราะว่ารถไถมันปลูกให้บ่นั่นนะครับ ปลูกให้บ่สุดปานใด มันก็เลี้ยงปกติแหละครับ เฮาก็ได้มาซ่อมหัวงานเนี่ย แต่อ้อยเกิดดีนะครับ นี่
เฮ้ยงามอีก
งาม แต่ขาว มีขาวเนี่ย โอ้ มันมีหางเนาะ
นี่ค่ะ
เอามาสาม มันเกิดดีก็เกิดดีนะครับ
นะ ตัวนี้เลย ถี่ปะเนี่ย
ถี่ งาม
ดินมันชุ่มนะ
ดินมันซุ่มดีอยู่เนาะ เนี่ย
ขนาดดินมันชุ่มอยู่เนาะ
ซุ่มอยู่ ไปแพนด้า มายัง ไปเฮาขึ้นไปทางไถนา เสร็จยังก็มากันอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง น้องผางว่าสิไปเก็บเอายัง
บักบวบ บักหุ่ง แล้วก็บักนาว
อ๋อ เอา อยากได้อันใดก็เก็บเอาแล้วหลานเนี่ยมันแซ่บๆ เอาไปให้ย่ากิน ย่าเราก็สิหากินเขาอยู่ดอก ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายแล้วนะครับ บ่ายแล้ว นี่ก็บ่มีคนมานานะครับ เนี่ย มี โอเค เราปลูกหอยไว้ตัวนี้ หอยรัตนบุรี โอเค เด้ กล้วยด่าง อ๋อ นี่ก็กล้วยด่างนะครับ ผมมาปลูกไว้นี่ เป็นสายพันธุ์กล้วยเล็บมือนางนะครับ พี่น้องนี่ ยังงามเลย ผางก็เบิ่งกล้วยด่างผาง นี่งามบ่ นี่เนี่ย งามบ่
แสดงว่าปลูกอะไรวะ
อ้ายนี่เนี่ยเอามาปลูก
ด่างงามไม่ได้นี่
งามบ่
งามเบิ่ง
ตะกี้ต้นละ 60,000
ตอนนี้เด้
ต้นหลักพันหลักร้อยนี่ล่ะ เก็บเอามา โอ้ นำไปตำ เอาเลย ต้นพุดบ่ พุดสีบ่อยู่บ่ โอ้ย ผู้เก๋ หอยหยังเนาะบุญนี่ เอาไปจิบใส่น้ำร้อนน้ำผึ้ง
จะเลี้ยงยังไงอะ
เลี้ยงหอย หอยขมรัตนบุรีว่าซั่นครับ
หน่วยใหญ่เหรอ
หน่วยใหญ่ว่าซั่นแล้วว่า ใครก็บ่เคยเห็นดอก
คือบ่เคยได้ยินชื่อ
บ่เคยได้ยินชื่อคือกัน โอ้โห เอาต้นใด เนาะ ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับพี่น้อง เข้าไปหาน้องสั้นว่า อันนี้ล่ะ คัก
อันนี้เอาแนวได้บ่ล่ะ
ได้ล่ะ
หมากบวบอันนี้เอาแนวได้
ได้ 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 มันแก่
เครื่อง
สิเอาไปปลูกให้อีแม่ปลูกบ่
เมือให้แม่อยู่บ้าน
น่าสิช่วง คันกลับบ้านก็น่าสิเป็นช่วงหลังปีใหม่หมดแล้วครับพี่น้อง ค่อยสิพาสั้นว่ากลับไปยามยายเฒ่าอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านนาฮี ขั้นตอนแรกก็ต้องไปเฮ็ดพาสปอร์ตก่อนนะครับ อยู่อุดรนี่แหละ อยู่เซ็นทรัลนะครับ
เดี๋ยวเมื่อน่าจะได้ที่ไหน
ฮะ เอาได้
อ่อนตัวนี้ให้แก่ค่ะ
แก่ เอาไปปลูกอยู่บ้านนาฮี
เพราะว่ามันบ่มีเลยจ้ะ
เนาะ บ่มี อ่ะ เฮาก็สิ
มันหายากเลย มันต้องไปซื้อ
เฮาก็สิเดินทางกลับบ้านนี่เนาะ ตอนนี้เฮาก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ต่อ เอาไปชำต้นไม้ให้อิหยัง
น้องคิดว่าน่าจะใส่ทีเดียวถิ่มเลยมั้ง
บ่ละ มันใช้ได้หลายอย่าง มันบ่คือพลาสติก
อ๋อ
เฮาก็กลับ
ทีแรกน้องคิดว่าทับมันให้แตกก่อนจึงเอาออกได้
บ่ บ่ มันก็มีวิธีของมันอยู่ เดี๋ยวแต่สิพาไปเบิ่งสวนบ่าววุฒิจักมื้อ ลาวปลูกอิหยังอัปเดต ลาวเฮ็ดอิหยังอยู่
ปลูกหลายอย่างเลยเนาะ
แม่น เดี๋ยวสิพาพี่น้อง FC ไปยามบ่าววุฒิจักมื้อ ก็ได้คุยกันนี่แหละครับ เดี๋ยวสิพาไปชมสวนเพิ่น เพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่ตอนนี้
เห็นว่าปลูกได้หลายอย่างเลย
มันก็ได้มา สีข้าวก็ได้มาซอยกันอยู่ครับ ผมก็ไปซอยลาวอยู่ ผม
ต่างคนต่างไปซอย
แม่น ก็บ่ได้ถ่ายสัมภาษณ์ลาวนะครับ เพราะว่าก็คายังยากกันอยู่ ก็มีโอกาสเข้าไปเล่นบ้านลาว เอา
โอเค
เอาขอตัวกลับบ้านกันเด้อครับพี่น้อง ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ที่ให้การรับชมคลิปวิดีโอจบนะครับ ไว้พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย